สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพร่ำกันในซีรีส์ Secret Invasion episode ห้า Harvest หรือในชื่อไทย มหันตภัยอำพรางตอนที่ ห้า เก็บเกี่ยว โดยที่ความยาวในตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ สามสิบหก นาที ห้าสิบเอ็ด วินาทีครับ เรียกได้ว่าดูกันเพลินๆแป๊บเดียวจบซะแล้วครับ ไม่มี end credit ครับ ดูจบแล้วไปทำอะไรก็เชิญเลยครับ และตอนนี้ก็เขียนบทโดยคุณพี่ไมเคิลบีมและคุณพี่ไบรอันทักเกอร์โดยมีเฮียอารีเซริมกำกับ และคุณพี่คลายแบสติเป็น showrunner เหมือนเดิมเลยครับผม โดยที่เนื้อเรื่องย่อๆนี่จะเล่าต่อจากตอนที่แล้วที่ฟิวรี่ออกไปยับยั้งแผนการก่อการร้ายที่อาจจะเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่ สาม ฟิวรี่ช่วยประธานาธิบดีได้แต่ต้องสูญเสียเทโรสไป เรื่องราวนี่จะเป็นยังไงต่อไปจะบู๊เดือดเท่าตอนที่แล้วไหม ตามไปดูกันได้หรอครับที่ Disney Plus Hotstar Thailand ครับผม และความรู้สึกหลังดูครับ เอาจริงๆเนี่ยซีรีส์เนี่ยก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างดีงามตามมาตรฐานเหมือนกับทุกๆ ตอนที่เราดูมานะครับ คือเขาจะเล่าเรื่องดำเนินเรื่องราวที่ชวนน่าติดตามชวนคิดแบบที่ว่าน่าติดตามจนเรารู้สึกว่าดูได้ไม่เบื่อจริงๆนั่นแหละครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปด้วยที่ว่าตอนมันอาจจะสั้นไปด้วยนั่นแหละครับ คือยังไม่ทันจะเบื่อก็จบซะก่อนอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็โดยรวมก็ยังเล่าเรื่อง และก็มีเนื้อหาที่ยังทำได้ดีอยู่ครับ ซึ่งมันก็มีเส้นเรื่องที่เป็นการเล่าถึงการแทรกซึมของสโคการชิงไหวชิงพริบกัน ระหว่างคนกับสโคให้เราดูเล็ก ๆ อยู่ครับ ถึงแม้มันจะกระชับไปสักหน่อยครับ แต่ก็กระชับแบบเดือดๆที่ดูแล้วสะใจพอได้เหมือนกันเลยครับ และเนื้อเรื่องในส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการขมวดปมเพื่อเก็บไว้รอบทสรุปในตอนหน้าตอนสุดท้ายนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวของทุกตัวละครที่ปูปูกันไว้เนี่ยเราจะได้เห็นบทสรุปกันในตอนนี้นะครับ ที่มันเหมือนให้เคลียร์ให้จบๆไปไม่ให้มีอะไรเหลือค้างคาแล้วก็ไปว่ากันในตอนสุดท้ายตอนหน้าครับที่ดูๆแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะเหลือปมอะไรให้เรานอกจากใส่เดี่ยวกันแบบที่เราเห็นกันไปแล้วในตัวอย่างนั่นแหละครับหรือถ้าเราจะหวังว่ามีเซอร์ไพรส์ตัวละครอื่นๆให้มาช่วยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันตอนหน้าแล้วครับซึ่งความเห็นส่วนตัวเลยนะครับดูสมไม่น่าจะมีใครมาแล้วมั้งครับเนี่ยเอาเป็นว่าในส่วนที่พอจะนับเป็นข้อดีของตอนนี้ก็คือเนื้อเรื่องที่ขมวดปมให้ได้น่าติดตามในระดับที่พอใช้ได้นั่นแหละครับแต่ก็ตามนั้นครับมันก็แค่พอใช้ได้ครับไม่ได้พีคเพิร์กอะไรมากมายนะนะครับและข้อดีอีกอย่างของตอนนี้ก็คือแอคชั่นที่ใส่มาเป็นช่วงๆในระหว่างเดินเรื่องนะครับแบบคุยกันสักพักหนึ่งก็ต้องมีเอะอะโป้งป้างอะไรก็ว่าไปครับแบบใส่มาไล่ระดับตั้งแต่เอะอะกันเล็กๆจนไปถึงเอะอะโป้งป้างกันแบบใหญ่ๆวุ่นวายเลยครับพอดูได้สนุกตื่นเต้นนั่นแหละครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราดูซีรีส์ตอนนี้ได้สนุกแบบไม่เบื่อกันเหมือนกันเลยครับคือใส่สลับช่วงมาได้ดีเลยครับและซึ่งเหมือนหนังก็รู้ตัวเองเหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยอยากดูแอคชั่นอะไรที่มันดูเหนือมนุษย์บ้างครับก็ยังใส่มาให้มันสมเป็นซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่แอคชั่นใน MCU เล็กๆ น้อยๆเนี่ยก็ยังพอมีครับไม่ได้มีฉากยิงกันสะบั้นหันแหลกที่มันดูแล้วมันเป็นหนังแอคชั่นมนุษย์ปกติไปสักหน่อยเลยครับมันก็เลยพอจะโอเคได้บ้างครับกับในภาพรวมของแอคชั่นในตอนนี้ครับซึ่งมันก็อาจจะรวมไปถึงแอคชั่นในหลายๆซีนที่มันดูดูดูแบบที่ว่าบางซีนเนี่ยอาจจะไม่เหมาะให้เด็กดูด้วยนั่นแหละครับแบบยิงหัวปาดคอเลือดกระจายเนี่ยก็พอมีให้เห็นเป็นพอเป็นพิธีพอเป็นกระสายพอให้มัน รู้กันว่านี่มันเป็นซีรีส์ที่มันเหมาะกับผู้ใหญ่ดูจริงๆครับอ้ออีกอย่างเลยนะครับคืออย่ากดข้ามตอนย้อนความตอนที่แล้วนะครับตอนต้นเรื่องนะครับเพราะเพราะมันมีเนื้อหาเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆให้ดูด้วยครับคือ Disney Plus มันจะมีปุ่มกดข้ามความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยอย่าไปกดนะครับตอนนี้ครับเพราะในตอนนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่ไม่ได้เล่าให้ดูในตอนที่ผ่านๆมาให้ดูเล็กๆน้อยๆครับในซีนป้าซอนย่าสอบสวนโบโลแกนนั่นแหละครับส่วนข้อเสียของตอนนี้นะครับจุดใหญ่สำหรับผมเลยนะครับก็อยู่ที่บทนั่นแหละครับไม่รู้ว่าเพราะประหยัดทุนให้มันอยู่ในระดับทีวีซีรีส์หรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับตอนนี้เขาจะกำจัดตัวละครที่เหมือนว่าตอนหน้าจะไม่ใช้กันไปดื้อๆเลยครับในหลายๆตัวละครครับซึ่งดูเผินๆเนี่ยก็เหมือนดีครับเหมือนซีรีส์มาเวโหดสัตว์เลยครับเพราะมันมีฉากดุดุดิบๆให้ดูหลายฉากเลยครับในการที่ว่าตัวละครนี้ไปกันนะครับแต่หลายๆตัวละครที่ไปกันเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะปูมาซะดีนะครับเหมือนจะมีอะไรมากกว่านี้ครับแต่ไปแบบง่ายๆแบบนี้เนี่ยมันเลยไปไม่สุดเลยสักตัวเลยครับเหมือนว่าตอนหน้าเนี่ยจะเคลียร์ให้เหลือแค่ตัวละครน้อยๆสร้างกันง่ายๆไม่เปลืองงบอะไรแบบนั้นเลยครับคือมันเห็นแล้วมันเสียดายตัวประกอบหลายๆตัวที่น่าจะมีอะไรที่มันได้ไปไกลกว่านี้มากๆเลยครับและอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับก็ไอที production ที่มันดูเล็กไปจริงๆนะครับอย่างซีนประธานาธิบดีเข้าโรงพยาบาลเนี้ยมันดูเหงาๆไม่สมกับการที่เป็นการเข้าโรงพยาบาลของคนใหญ่คนโตระดับนี้อะไรแบบนั้นเลยครับหรือว่าผมจูจี้จุกจิกไปว่าในประเด็นนี้ว่าทางด้านตัวละครเริ่มที่ป่านิกฟิวรี่ที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้บทบาทของแกกลับมาถูกใจผมมากๆหลังจากที่แกเนี่ยต้องแอ๊บเป็นคนหมดสภาพมาหลายตอนในตอนนี้เราจะได้เห็นว่าแกใช้ของเล่นให้สมเป็นสายลับตัวพ่อมากขึ้นและซีน suit up ที่แต่งตัวให้มันเป็นนิกฟิวรี่ที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็โอเคเลยครับเท่ได้ใจไปอีกครับถึงมันจะดูเบียวๆไปก็เถอะครับคือมึงจะแยกซ่องของทำไมครับถ้ามีของอยู่แค่นั้นนะครับหาช่องใหญ่ใส่ช่องเดียวก็ได้นะครับลุงในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับก็เฉลยปมที่วางไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องได้ดีเลยครับและก็ยังมีบทที่เขียนเหมือนรู้ตัวเองของซีรีส์อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องหลุมศพนี่แหละครับไกอากลับมามีบทเด่นให้สมกับที่เอาดาราเบอร์ต้นๆมาเล่นสักทีครับในตอนนี้ครับและก็เหมือนกับฟิลลี่ครับในตอนนี้เนี่ยเขาจะเล่าเคลียร์ปมของไกอาให้เหมือนกับพร้อมลุยด่านสุดท้ายเหมือนกันเลยครับแต่อย่างเดียวครับที่มันติดครับไอ้ตรงซีนแอคชั่นนะครับทำไมไม่มีซีนโชว์พลังให้ดูบ้างอะไรบ้างวะครับพิซซิล่าสิ่งที่ดีงามที่สุดของป้าแกในตอนนี้ก็คือได้เห็นป้าแกบูนั่นแหละครับสโคโรโรดี้ในตอนนี้นะครับก็ยังมีบทบาทที่เป็นตัวเชื่อมบทที่นำไปสู่บทสรุปในตอนหน้าเล็กๆน้อยๆอยู่ครับแต่ก็ยังลุ้นอยู่นะครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์ใส่ชุดมาในเรื่องให้เห็นบ้างหรือเปล่าครับแม้จะใส่ในฐานะตัวปลอมก็ตามทีครับกราวิกบทในตอนนี้เนี่ยดูจะหักมุมให้เป็นตัวร้ายที่มีจุดมุ่งหมายดาดๆอย่างเพื่อพลังอันสูงสุดพลังอันยิ่งใหญ่สุดติ่งกระดิ่งแมวมากกว่าอุดมการณ์ที่อุตส่าห์ปูมาสดิบดีในช่วงแรกไปซะฉิบนะครับก็ไม่รู้ว่าตัวละครนี้จะเสียของหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องติดตามมาตอนหน้านั่นแหละครับแต่ก็ไม่รู้ว่าหักมาแบบนี้เนี่ยเพื่อจะไม่ให้ตัวร้ายเด่นหรือจะไม่ให้เราเห็นใจเขากันแน่ครับเนี่ยป้าซอนย่า แหมถ้าจะบอกว่าในซีรีส์ตอนนี้เนี่ยชอบใครที่สุดก็ต้องเป็นป้าแกนี่แหละครับที่มาแบบดุดันเด็ดขาดดูแล้วแบบว่าอดรักป้าแกไม่ได้กันเลยทีเดียวเชียวครับโดยสรุปซีรีส์ในตอนนี้ก็ยังดูสนุกเพลินไปกับความเก่าและลูกเล่นของป๋านิกฟิวรี่ที่ชวนให้เราคิดถึงวันวาที่แกจะเป็นสายลับตัวพ่ออยู่เป็นนิกฟิวรี่ที่เรารู้จักกันดีเป็นผู้ก่อตั้งอเวนเจอร์ได้อยู่ครับแล้วก็มีแอคชั่นที่ดูดูเดือดเดือดให้ดูเป็นระยะระยะเนื้อเรื่องที่ขมวดปมเพื่อเอาไปสรุปในตอนหน้าในตอนสุดท้ายได้ดีครับแอคชั่นที่มีให้ดูเนี่ยก็จัดว่าดีในระดับที่ดูสนุกเลยครับส่วนข้อเสียเนี่ยก็มีนิดนึงครับตอนนี้มันสั้นไปหน่อยครับแล้วก็เนื้อเรื่องที่เขี่ยตัวละครประกอบทิ้งไปหลายๆตัวทั้งๆที่ปูมาดีๆตั้งแต่ตอนแรกๆครับก็คงประหยัดงบตอนหน้าได้เยอะเลยครับแบบนี้ครับคะแนนครับเอาไปตามนี้เลยครับ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ครับและคลิปนี้เนี่ยก็ลากันไปแค่นี้แล้วครับผิดพลาดตรงไหนตกหล่นอะไรหรือไม่ชอบใจอะไรเนี่ยก็เม้นบอกได้ใต้คลิปเลยครับและก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดติดตามกดดูวิดีโอเก่าๆของช่องด้วยครับวันนี้ลากันไปแค่นี้แล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ